สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ้แดงในมื้อนี้ คลิปของคุณกัญญาสูตรดับคุณกัญญาเด้อค่ะ ท่านทุกคนรอคอยแล้วเนาะ คุณกัญญาสูตรดับคุณกัญญาอยู่ในมือ เข้ามาละแล้วกดไลค์กดแชร์ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เจ้แดงแน่โอ๊ย ใจห่อนความเว้าไปก่อน กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้แดงนะคะเนาะใครสนใจครีมก็ทักมานะคะ สนใจอหย่างล่ะ เหรียญเหรียญยังแต่เหรียญใน คู่กันนะคะท่านผู้ชม เจ๊แดงเอามาเพื่อท่านผู้ชมอยู่ใส่นอเนาะ เออแต่ว่าเหรียญรุ่นเก้าเก้าเก้าน่ะ อยู่กับพระหัตถ์ค่ะ ตามพระหัตถ์เลยค่ะที่เบอร์ที่ขึ้นให้หน้าจอเนาะ มันก็ไม่ต่างกันนะคะนะ นี่นี่คือเหรียญ เหรียญรุ่นหกหกเก้าเก้าไม่ต่างกันเลยค่ะสวยงามมาก สวยงามมากรุ่นเบิกทรัพย์คือกันผลิตพร้อมกัน ผลิตบล็อกเดียวกันทำสวดพร้อมกันนะคะแต่ว่าผิดแต่ว่าเพิ่นบ่ลงยาสีทองอลามอันนี้เป็นสีทองเหลืองเป็นสีทองเหลืองใสตัวนั้นจะเป็นสีทองเข้มค่ะท่านผู้ชมสีทองเข้ม ตัวนี้เพิ่นบ่ได้ลงทองบ่ได้ลงยาเนาะค่ะหกเก้าเก้าเนี่ยรุ่นหนึ่งพันน่ะติดต่อที่พระหัตถ์เด้อค่ะเด้อเบอร์โทรเพิ่นก็มีอยู่หน้าจอติดต่อเพิ่นเลยค่ะท่านผู้ชมยังมีอยู่รุ่นนั้นเนาะ เพิ่นไปบูชาน้ำปูเจ๊แดงบ่ได้ไปอันนี้เจ๊แดงเอามาไว้หลายมือแล้วฝากเดือนสกาวมาให้ค่ะมันก็สวยอยู่นะคะ สวยเนี่ย อันรุ่นนี้เป็นพระหาจักรพรรดิบูชาด้วยพระคาถา มหาจักรพรรดิรุ่นนี้เป็นย่าสี ดาจันทร์กับอันปูศรีสุทโธเนาะค่ะเนาะ บูชาคาถาปู่ศรีสุทโธเนาะค่ะ สำหรับคาถาไอ้ search อยู่ใน Google ก็ได้พระมหาจักรพรรดิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนุพรัตน์ศรีสหัสสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ อัคคีทานังวลังคันทังสีวลีจมหาเทลังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ เอา ถ้าถ้าบูชาปูศรีสุโธกะ ไอ้ปูศรีสุโธกายาวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิเนาะค่ะ เอาไว้คุณแม่กันยา โอ้ย คุณแม่กันกัลยาอยู่ไหนแม่กัลยาเพิ่นอายุเจ็ดสิบห้านะเลขออกเจ็ดห้ามาเหมือนนี้งวดที่แล้วเพิ่นให้เจ๊แดงซื้อห้าเจ็ด ไว้ห้าเก้าอือไปทั่วทีมเนาะ สูตรดับคุณกัญญาดับบน สุดดับบน เดี๋ยวเธอมาเบิ่งตัวเลขน้ำกันค่ะท่านผู้ชม สนใจครีมกับทักมายังอยู่ ไม่ได้ขายดีขายดีค่ะท่านผู้ชมสั่งล็อตละสองร้อยสองร้อยหมดสั่งมาสามมือเบิดสามมือเบิดสองร้อยเนาะสุดสีส้มผลิตสีส้มนี่ลดฝ้าค่ะท่านผู้ชม สีขาวหน้าสวยกระจ่างใส แลดูอ่อนวัยเนาะค่ะแต่ว่าเนี่ยครีม night cream บำรุงกลางคืน day cream บำรุงกลางวัน หน้าให้พุดผาดพุดพองหน้าเป็นยองใยแล้วก็ผิวอุ่มน้ำถ้าแป้งทาครีมอีหยังลงไปมันก็จะสวยค่ะหน้าท่านจะสว่างอ่อนนุ่มและดูเป็นเด็กลงแน่นอนค่ะท่านผู้ชมเอาไปเบิ่งตัวเลขน้ำกันนะคะ เพิ่นเขียนผิดเพิ่นเขียนวันที่ผิดเจ๊แดงให้เบิ่งลายมือเพิ่นเด้อค่ะงามๆเนี่ยเพิ่นเขียนวันที่สิบหกเนี่ยเพิ่นเขียนผิดทักมากันหลายคน วันที่สิบหกเหมือนว่าตุลามันยังยังไม่ถึงเลยเหมือนว่า อ้าว ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เจ็ดศูนย์แปดหนึ่ง แคปหน้าจอไว้ ดับคู่ล่างเนาะค่ะ ดับคู่บน นะคะ เมื่อนั้นเพิ่น เขียนผิดบ่แม่นเจ๊แดงเขียนเจ๊แดงเขียนให้เบิ่งทางโทรศัพท์โอ้ย เจ๊แดงถ่ายให้เบิ่งทางโทรศัพท์แบบนี้เป็นลายมือเพิ่นค่ะถ้าตัวเล็กๆอย่างนี้สวยๆอย่างนี้ค่ะ ตัวเจ๊แดงเขียนนี่เมืองเกิ้งเนี่ยโอ้ยโทษ ตัวเจ๊แดงเขียนอยู่นี่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดศูนย์แปดหนึ่ง เก้าสองศูนย์สามหนึ่งสี่สามหกสี่เจ็ดห้าแปดหกเก้าสองห้าสามห้าสี่หกห้าเจ็ดหกแปดเจ็ดเก้าแปดศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สองหนึ่งสามนี่คือดับบนคุณกัญญาค่ะท่านผู้ชม มีตัวไหนบ้างแคปหน้าจอไว้ได้นะคะดับบนดับบน เดี๋ยวไปเบื้องดับล่าง นี่ลายมือเจ๊แดงที่เพิ่นเขียนมือนั้นเพิ่นเขียนผิดค่ะ ใช้วิจารณญาณด้วยอาจจะเขียนผิดพลาดสิว่าเอาเลขเก่ามาบอกกันเนี่ยนะเพิ่นเขียนมาเจ๊แดงเบิ่งทั้งทั้งทั้งนี่ถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งมือนั้นลงวันที่สิบหกก็ขอโทษด้วยไม่ได้อ่านเนาะ เพิ่นเขียนมาแบบนั้น แต่มันเป็นของงวดนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมีโค้งสุดท้ายให้อยู่ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ เอาเลขสามตัวไปนำนี่คือสูตรดับด้วยหวยสามตัว เมื่อวานดอลลาร์ลงอีหยังค่ะท่านผู้ชม เมื่อวานลงอีหยัง สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยโชคหมานแท้เดือนแหม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ดวงค่ะ ว่าจังไดคะ
เจ้ แดงงวดนี้ได้ตัวไหน
อ๋อ ยังยังยังบ่มั่นใจค่ะ ที่แนมๆไว้แล้วก็ซื้อไว้ก็สิมีหกหนึ่งหกสองประมาณนั้นล่ะตัวที่ชอบนะ สอง
อ๋อที่ว่า หวยมันแม่สารคามมันบอก
บ่ฮู้คือกันมันเข้ากันหลายคนค่ะ เจ้ แดงก็จับเบิ่งเอา
จ้า
ก็สองแปด
โอ้ย สองแปด
จ้ะก็มีหนึ่งสองแปดหนึ่งสองแปดลองเบิ่ง แต่ว่าบ่ทันได้มั่นใจดอก มาตัวตัวตัวที่มั่นใจตัวที่ชอบก็หกสองกับหกหนึ่งนี่แหละค่ะ
จ้า
มันเข้ากันกับหลายอาจารย์โอเคเนาะค่ะเนาะ
จ้าขอบคุณค่ะให้โชคให้มันไม่เข้าเด้อ
ค่ะบัด ค่ะค่ะ
ได้หลายกว่าเขา
สาธุขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันที่สามสิบสิบวงสรวงจ้างเสียนลงคลิปให้เบิ่ง ค่ะ
จ้าจ้า
บวงสรวงจ้างนางรำมาลำให้ปู่
อันเทียบ
ค่ะค่ะแค่นี้แหละเนาะ เสียงดังจดจัดจดจัดอยู่เนาะท่านผู้ชม ได้ยินแล้วเนาะว่า เจ้ แดงซื้อตัวใด ขอโทษขออภัยเสียงดังให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ล่ะแคปหน้าจอนี่ล่ะไปนำ ก็สิเว้าเนาะค่ะท่านผู้ชม วันที่สิบ วันที่สามสิบค่ะ ตอนเช้าเราจะมีทำพิธี บวงเอ็นล่ำบวงสรวงปูล่ำล่ำ ล่ำถวายบ่แม่นล่ำบวงสรวงล่ำถวายเพราะว่า เจ้ แดงขอกับเพิ่นว่า ถ้าถ้าออกตัวที่ฝันนี่จะจ้างนางล่ำมด กับมดกับนกมามาล่ำถวาย แล้วก็เฮาก็สิล่ำเป็นน้ำบอกเพิ่นวางสั่นตอนจุดธูปยามมื้อเช้ากลางคืนที่ฝันได้แล้วว่า เห็นหาสามร้อยขึ้นมาถ้าออกตัวนี้สิจ้างนางล่ำมาถวายให้ปู่เออ บัดนี้ก็ถูกก็สิจ้าผ้ามดกับไอ้ สีนกเนี่ยไปเช่าชุดให้มาล่ำอย่างดีก็สิทำบายสี อย่างดี เนาะค่ะแล้วก็สิจุดธูปขอเพิ่นเดือนสกาวให้เดือนสกาวจุดธูปงวดก่อนเพิ่นจุดได้สี่ศูนย์เก้าเนาะสี่ศูนย์เก้างวดนั้นงวดออกหาศูนย์เฮาก็จุดได้ จุดแม่ธรณีได้ ศูนย์ห้าสี่เด้ค่ะท่านผู้ชมกลับไปกลับมา หกประตูก็ถูกเลยถูกอยู่ เนาะเข้ากันกับครูบาละหลายอาจารย์ นำ เดือนสกาวเพิ่นได้หนักแล้วเพิ่นมั่นใจในปู่เนาะปู่ศรีดารามเพิ่นก็ให้เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิเพิ่นก็เพิ่นก็ให้กันมาทั้งสูตรห้าน้อยแล้วก็สูตรห้าน้อยเดือนสกาวก็เข้าแทบทุกวันเนาะค่ะเนาะบางครั้งแทบเข้าฮอดสามตัวไผเข้ากลุ่มน้ำเพิ่นก็สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทตลอดชีพเนาะค่ะ กลุ่มอาจารย์น้อยนะคนเขาหลายหลายมื้อวาน เจ้ แดงลงคลิปไป เนาะ คนก็เข้าหลาย ก็ถือกันฮะห้าน้อยก็ถูกดีของอาจารย์น้อยเนาะค่ะ กลุ่มเดือนสกาวก็ถูกดีบางครั้งถูกทั้งสามตัว นะคะ นี่ค่ะของคุณกัญญาเหลือโค้งสุดท้ายเลยค่ะกับเลขสามตัวเอาเลขสามตัวนำบ่ เอาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม เอาสูตรแรกไปก่อนค่ะท่านผู้ชม เอาสูตรแรกไปก่อนที่เพิ่นให้มาพร้อมกับสูตรก่อนเนี่ยละเดี๋ยวสูตรโค้งสุดท้ายเนี่ย รู้สึกว่าดอลลาร์จะลงไปแล้วเนาะ ชุดนี้คือชุดชุดแรกค่ะเอามันมันใจไปก่อน ที่เพิ่นจับคู่ให้นะนะหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าเก้า สองห้าแปดสองห้าเก้า นะคะ ตัดสินใจเอาลงพร้อมกันเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือชุด โค้งสุดท้ายของคุณกัญญาแต่โค้งสุดท้ายเพิ่นสองตัวเพิ่นบ่ทันเน้นมาให้ เพิ่นก็เน้นมาให้หนึ่งหกเลยค่ะท่านผู้ชม หนึ่งหกสองหกไปเลย ตัดสินใจลงให้เลยโค้งสุดท้ายคุณกัญญา ดอลลาร์เพิ่นก็ได้ลงคลิปไปแล้วเจ๊แดงก็เลยปล่อยซะเนาะ มันมันมันก็ เจ๊แดงว่ากักไว้ยังบ่ยอมบอก ที่ว่าไปลงอันอันให้ดอลลาร์น่ะเนาะ เอานี่ละเที่ยเดียวจบ มันก็มี เจ๊แดงยังบอกว่าหนึ่งสี่สองสี่ แล้วก็หนึ่งหกสองห้าเนาะ หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งห้าสองหกก็มีแค่นี้มันก็มีตัวเดียวกันที่นะ ที่ดอลลาร์ลงน่ะเนาะหนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหก สองสี่สองห้าสองหกนี่ค่ะเลขตัวนี้ก็มาเพิ่มเนาะจังไดดอลลาร์ลงไปแล้วเจ๊แดงก็ถือโอกาสลงต่อเลยเนาะ นี่นี่คือสูตรสูตรแรกที่ส่งมาพร้อมพร้อมมันคลิปก่อนเนาะค่ะ นี่ มื้อนั้นเจ๊แดงก็บ่ได้ลงให้เนาะ เดี๋ยว เจ๊แดงสิให้เบิ่งแคปหน้าจอไว้ล่ะค่ะท่านผู้ชม มันก็มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่ง หกสองสี่สองห้าสองหกหลักร้อยก็แปดกับเก้าแค่นั้นเองเนาะ จำได้แต่ว่าหกตัวนี่ล่ะแล้วแล้วก็เอาแปดกับเก้าเป็นหลักร้อย สูตรดับคุณกัญญาก็ให้ไปแล้ว นะคะ ก็มีแต่ อ๋องวดก่อนเพิ่นจะ เอาเบิ่งใส่กันก็ได้เนาะค่ะหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสองสี่สองห้าสองหกมาในขณะนี้จะตัวไหน ในคลิปแรกนะเพิ่นจะมีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งห้า สี่หกสี่เจ็ดเพิ่นมั่นใจสี่เจ็ดเนาะค่ะ อ๋อนี่บนบนเหรอเออเพิ่นว่าบนนี่บน เพิ่นว่าบนเด้ แต่ว่านี่อันนี้ล่างเพิ่นเนาะ บนของเพิ่นงวดก่อนล่ะ ตรงกันกับตัวไหนอ่ะ ตรงบ่บ่ตรงกันกับสูตรแรกเด้อค่ะ เออบ่ตรงกันกับสูตรโค้งสุดท้าย จะมีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสี่แปดสี่เก้าสองแปดสองเก้าห้าแปดห้าเก้า อืมเพิ่นก็เอาสูตรนี้นะงวดก่อนนี่นะ แต่ว่ามันมีแปดตัวนี่มีหกตัวนี่คือบนเด้อค่ะท่านผู้ชมบน โค้งสุดท้าย พวกเซียนหวยนี่เพิ่นมีหลาย สูตรคือว่านั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเอา นี่ก็อันสูตรเก่า หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสี่แปดสี่เก้าสองแปดสองเก้าห้าแปด นี่ก็สูตรโค้งสุดท้ายเพิ่นให้มาหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสองสี่สองห้าสองหก มาสองได้ นี่ค่ะเลขอยู่ในนี่ตรงมา ต้องมาสามตัวบนแน่นอนค่ะ หมดก่อนกับเก้าสามห้าเนาะตรงๆเลยอยู่นี่ เอาพิจารณาเอาแคปหน้าจอไว้หาตัวนี้ไปเทศเอาเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดออกมาได้ก็ได้หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก แต่ว่าหกเพิ่นบ่มีนี่ในนี่ นะ บ่มีหกเพิ่นก็วงไว้หก มีแต่สองห้าห้าสอง เออสิเป็น ถ้าจะเป็นหนึ่งสองแปดก็ได้ค่ะท่านผู้ชมอ่ะเจ๊แดงเพิ่งได้มาหนึ่งสองแปด ซึ่งหนึ่งสองแปดมันก็ตรงกันกับตัวนี้ ตรงตรงกับตัวนี้นะแต่ว่าตัวนี้บ่มีสองแค่นั้นเองเพิ่นก็เพิ่มมาให้ให้ใหม่เนาะสอง เอาเวียนหัวนับกันค่ะท่านผู้ชม ด้วยกันหนึ่งสองเนาะหนึ่งเอาหนึ่งสองแปดมา เนาะ จังใดก็สองมาแล้วก็สองสี่สองห้าสองหกไปสองแปดอีกตัวคงไม่เป็นไรเนาะ เจ็ดบ่มีนะรอบนี้เจ็ดบ่มี เจ็ดไม่มีเลย เจ็ดไม่มีเลย ไปเบิ่งของคนอื่นก็ได้ตัวว่ามีเจ็ดบ่เนาะ แม่นบ่ค่ะท่านผู้ชม ไปเบิ่งของเจ้าอื่นมา เดี๋ยวเจ๊แดงพาหาเบิ่งของเจ้าอื่น เซียนหนองคายบ่มีแปดเด้อค่ะมีแต่เจ็ดนะของคุณกัญญามีแปดของเซียนหนองคายมีเจ็ดเอา แต่ว่าของเพิ่นบ่มีสองนี่ค่ะเบิ่งใส่กันจังซี่ละกันนะผู้ชมถ้าจะซื้อนะตัวไหนมันตรงกันหกหนึ่งมันตรงสี่หนึ่งมันตรง นะคะสองไม่มี หกไม่มีเออหกมี เออ อาจจะมีตัวเดียวก็ได้พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเอามุนอุ้ยปุ้ยสูตรใครก็สูตรมัน นะคะ ให้ นี่เลขดับ ขอจบเพียงแค่นี้แหละค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ มันหลายโตแต่ว่าเราก็ดูออกนะถ้าเซียนหวยเนาะ ถ้าเซียนบ่หวยอาจจะวิ่นอาจจะ จำจำเอาตัวใดมากับตรงกันกับคนอื่นก็จัดเลยค่ะ นี่คือสูตรดับคุณกัญญานะคะ เจ๊แดงไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอท่านผู้โชคดีขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันงวดวันที่หนึ่งตุลารอบวงสรวงนะคะ วันที่สามสิบตุลา สามสิบตุลา เอิ้นแล้วล่ำถวายปูสิเปิดตัวเลขขอตัวเลขน้ำปูเพิ่นสิให้ตัวใดถ้าฝันจะสิฝันดีก็สินำมาบอกเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝันยังไงเจ๊แดงจะนำมาเล่าให้ฟังเด้อค่ะเด้อในคลิปต่อไปในวันที่สามสิบนะคะ ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ